นี่ล่าสุดข่าวดิฉันตั้งใจฟังให้ดีๆ
อืม อะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าอะไร มีเรื่องมาเมามอย เสียงคนลือ
กันแล้งเศร้า
กันแรงเศร้า
ว่า
อาจจะมีคู่รักคนใหม่ประดับวงการ
ฮ่า
คู่รักคู่ใหม่
ค่ะ
เสียงลือมาเลย
อ่ะเนี่ยเขาบอกว่าพระเอกมาดเข้มวิกน้อยสีย่อง
คู่ไหนอีกอะ
อืม
เงียบไปดินเนอร์หรูกับดาราสาวทรงดีมีมง
โอ
ดิฉัน้ชอบพาดหัวเหมือน
คุณว่าเป็นใคร
อักษรย่อมาเลย
ข่าวประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วย่องเงียบ
เออแล้วปรากฏว่าเป็นใครเป็นตาเกตเหรอ
เอ อ เนี่ยพี่เกรทเนี่ยคุณผู้ชมไปกินข้าวกับใครไหนสารภาพมาสิ
ค่ะ เออ
ยังไม่ทันได้สงสัยหนุ่มเกรทวรินทร์ก็ชิ่งตอบกลางวงสัมภาษณ์ก่อนเลยค่ะก็ผมเนี่ยก็เป็นผมเนี่ยแหละครับเมื่อคืนเนี้ยเพิ่งไปกินข้าวกับอแมนด้ามา
ค่ะ เออไปกินกับใครล่ะ
อ่ะมีมงไว้
ไหนบอกไม่คิดอะไรไง
เออเขาจิ้นกันอยู่นี่
เกรทวรินทร์กับอแมนด้าจำชื่อนี้ไว้ให้ดีๆเขาอาจจะมี
ค่ะ
เออ
อีเวนต์อีกหลายทีก็ได้
อ่า
อา
ได้ยินตอนแรกก็ตกใจนึกว่าคู่นี้เขาเปิดตัวที่ไหนได้หนุ่มเกรทรีบชี้แจงด่วนเลยจ้าไม่ได้ไปกับอแมนด้าสองคนนะแต่ไปพร้อมกับทีมผู้จัดแล้วก็นักแสดงจากละครมาตาลดาเขาเล่นด้วยกันฉากมาน้อยแต่ว่ามานะ
ค่ะ เออ อ่า ใช่ใช
อา
เอ่ อ
ฉากเขาแบบชอบกันด้วยในเรื่องอ่ะเออ
ส่วนความสัมพันธ์ของหนุ่มเกรทกับอแมนด้าตอนนี้ยังเป็นแค่พี่น้องนะคะถ้าใครจะจับจิ้นโอ้ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
แม้ตอบมาแบบนี้ เอฟ ซี ก็มีลุ้นอย่างต่อเนื่องได้ใช่ไหม
ก็เหมาะนะ
ใช
จ๊ะหนุ่มเก่รทจ๋าเอาไปฟังเสียงสัมภาษณ์จ้า
เนี่ยเมื่อคืนเมื่อวานก็เพิ่งไปทานข้าวด้วยกันแต่ว่าจริงๆเป็นการไปทานข้าวของละครเรื่องมาตาลดา ซึ่งทั้งเรื่องเลยครับทั้งเรื่องเลยแล้วก็แบบไปทานข้าวด้วยกัน ไม่ได้มีอะไรจริงๆครับเจอกันแต่ละทีก็เหมือนจะแบบว่าเป็นไงบ้างเออเจอกันงานกินข้าวตลอดเลยอะไรเงี้ยคนก็ลุ้นกันครับก็น้องก็น่ารักอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดจะลุ้นเรื่องนั้นคือตอนนี้ผมว่ายังยังยังไม่มีอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีอ่ะผมโอเคอยู่แล้วคือแล้วกับน้องน้องน่ารักอยู่แล้วอ่ะในความเป็นในความสัมพันธ์ของผมกับน้องมันน่ารักอยู่แล้วมันดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่ะลุ้นกันต่อไปนะคะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นแปลกๆตอบแบบว่าไว้ทรงตอบแบบว่ากดเสียงต่ำรู้สึกตื่นเต้น
ค่ะ อ่า อ๋อ
แล้วเขาบอกว่าไงอ๋อผมชอบน้องงี้เหรอจะรอฟังคำ
อ่าแหมก็อยากได้ยินคำนั้นเหมือนกันแหละ
เออ ก็ลุ้นอย่างต่อเนื่องไงเออลุ้นกันต่อไปนะคะว่าจะใช่คู่จริงหรือเปล่านะ
ค่ะ
ต้องค่ะ
คะ
เออ
ก็เก็บทรงก็ไหนๆก็เก็บก็เก็บให้ดีทั้งคู่
อืม
เอ
เอ
นะคะ
อ
อ
เออ